เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ ร่วมกับนายอนุชิต อนุชิตานุกูล ที่ปรึกษาธนาคารโลก หรือ World Bank เป็นประธานร่วมในการประชุมคณะทำงานความร่วมมือพหุภาคี ความมั่นคงด้านน้ำ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก Water Multi-Stakeholder Platform EEC Water MSP ครั้งที่ 1 ปี 2569 ที่ห้องประชุมคอนเฟอเรนซ์ 1 และ 2 การประชุมครั้งนี้มีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนเข้าร่วม 32 หน่วยงาน โดยได้รับการสนับสนุนจากธนาคารโลก ในด้านองค์ความรู้ทางเทคนิคและวิชาการ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของพื้นที่ EEC อย่างเป็นระบบและยั่งยืน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเวที EEC Water MSP มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำในพื้นที่ EEC ในระยะยาว ผ่านกระบวนการที่มีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมจากทุกภาคส่วน พร้อมผลักดันความร่วมมือทั้งในเชิงนโยบายและเชิงปฏิบัติ เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านน้ำที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น อันเป็นผลจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ EEC จะมีการดำเนินการใน 3 มิติที่สำคัญ ได้แก่การจัดหา <coughs> น้ำต้นทุน หรือ Bulk Water Supply การบริหารจัดการความต้องการใช้น้ำ และการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ หรือ Demand Management and Efficiency และการบำบัดและนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ หรือ Waste Water Treatment and Reuse ในโอกาสนี้ ดร.จุฬา สุขมานพ ในฐานะประธานคณะทำงาน ยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของเวที EEC Water MSP หรือเวทีความร่วมมือพหุภาคี เพื่อบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ EEC โดยสกพอ.ร่วมกับธนาคารโลก โดยสกพอ.ร่วมกับธนาคารโลก จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาความต้องการใช้น้ำสูงกว่าปริมาณน้ำต้นทุน ผ่านการทำงานร่วมกันของภาครัฐและเอกชน ในการจัดหาแหล่งน้ำ บริหารจัดการความต้องการใช้น้ำ และส่งเสริมการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำในระยะยาว ในการทำหน้าที่เป็นกลไกกลางเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีการพัฒนา เพื่อร่วมกันพัฒนาแนวทาง รวมถึงโครงการนำร่องด้านการบริหารจัดการน้ำที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สำหรับการประชุมคณะทำงานครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของ EEC สู่มาตรฐานสากล และเป็นรากฐานสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ การลงทุน รวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ให้เติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืนในระยะยาว การท่าเรือแห่งประเทศไทยเปิดเผยผลการดำเนินงานไตรมาสแรก ปีงบประมาณ 2569 พบว่ามีเรือเทียบท่ารวม 3,844 เที่ยว เพิ่มขึ้นกว่า 5% เมื่อเทียบกับปีก่อน ปริมาณสินค้าผ่านท่าอยู่ที่ 32.32 ล้านตัน และตู้สินค้ารวม 3.05 ล้าน TEU ส่งผลให้กำไรสุทธิอยู่ที่ 1,800 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ 5% โดยตั้งเป้ารายได้ทั้งปีงบประมาณ 17,000 ล้านบาท และกำไร 7,000 ล้านบาท ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังคงเป็นแหล่งรายได้หลัก โดยมีท่าเรือเทียบท่า 2,735 เที่ยว ปริมาณสินค้ากว่า 27.8 ล้านตัน และตู้สินค้ากว่า 2.73 ล้าน TEU ซึ่งเติบโตต่อเนื่องจากปีงบประมาณ 2568 ที่ทะลุ 10.1 ล้าน TEU เต็มขีดความสามารถในการรองรับเพื่อเพิ่มศักยภาพ การท่าเรือแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดท่าเทียบเรือ D3 กลางปี 2569 รองรับเพิ่ม 1 ล้าน TEU รวมเป็น 11 ล้าน TEU ขณะเดียวกันโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 มีความคืบหน้าการถมทะเลแล้วกว่า 89% แต่ติดปัญหาข้อกำหนดทางเทคนิคที่ไม่ตรงกันระหว่างสัญญาจ้างและสัญญาสัมปทาน ทำให้ต้องเลื่อนการส่งมอบพื้นที่ให้กับเอกชนผู้รับสัมปทานออกไป ส่งผลให้การเปิดให้บริการท่าเทียบเรือ F1 ต้องเลื่อนจากปี 2571 ไปเป็นปี 2573 พร้อมกับท่าเทียบเรือ F2 ส่วนงานก่อสร้างอาคารถนนและระบบสาธารณูปโภคยังคืบหน้าเพียง 11%